สวัสดีครับทุกคนคลิปนี้ก็ยาวหน่อยนะ ถือซะว่าเป็นการฝึกสมาธิจดจ่อกับอะไรบางอย่าง แต่ผมมองกล้องตัวเองไม่เป็นอะมองเป็นแต่หน้าตัวเองนะทุกคน อันนี้คือการมองกล้องนะโอเคปะจุดเริ่มต้นของการรับวาดของผมนะครับ รวมไปถึงจุดเริ่มต้นของการรับงานรีวิวเนี่ย เอาในส่วนของการรับวาดก่อนละกัน ที่รับวาดเนี่ยเพราะว่าเราอยากหาเงินใช้เองใช่ไหม แต่ว่าตอนเริ่มแรกผมก็ไม่ได้มี iPad ก็เลยไป ขอแม่ ซื้อ iPad ให้ แต่ก็ใช่ว่าจะมีตังค์ไงที่บ้าน ก็เลยเป็นการผ่อน iPad ไป ทีนี้พอยิ่งเป็นการผ่อน iPad ผมก็รู้สึกว่าเราควรใช้ประโยชน์จากมันให้ได้มากที่สุด หารายได้จาก iPad ให้ได้แบบว่ารวดเร็ว ในตอนที่ได้ iPad มาแล้วผมก็เลยฝึกวาดรูปค้นหาลายเส้นทำเพจทั้ง IG แล้วก็ TikTok แบบว่าลงโพสต์อย่างสม่ำเสมอเลยนะ แทบจะทุกวันเลยทำอย่างนี้อยู่ประมาณสัก100กว่าโพสต์ได้นะทุกคนกว่าจะมีลูกค้าคนแรก ซึ่งตอนที่เราทำเนี่ยเราไม่ได้ประกาศหรอกว่าเรารับวาดรูป จนมีลูกค้าทัก IG มาว่ารับวาดไหมคะ ตอนนั้นผมดีใจมาก เพราะว่าเป็นลูกค้าคนแรก รู้ไหมว่างานแรกผมรับไปเท่าไหร่ ประมาณ 50 บาทไม่ก็100นี่แหละสำหรับการวาดเต็มตัวนะ แล้วพอเราผ่านงานลูกค้าแรกไปแล้วเนี่ย ผมก็เลย ลงประกาศเลยว่ารับวาด เพราะว่า พอมีลูกค้าคนแรกมันเลยทำให้เรามั่นใจว่าเราสามารถรับวาดรูปได้แล้วนะ และระหว่างที่ผมรับวาดไปประมาณ ปีกว่าๆมั้ง ลายเส้นมันก็ มีเปลี่ยนไปเรื่อยๆระหว่างนั้นนะ แต่ก็ยังไม่ใช่ลายเส้นปัจจุบันที่วาดอยู่นะครับ ในตอนนั้นนะผมกระเสือกกระสนในการหาลูกค้ามากๆ โพสต์ทุกวันว่ารับวูดลาดอะไร <laughs> รับวาดรูป แล้วก็รวมถึงแบบว่าไปหาโพสต์ในกลุ่ม Facebook อะไรเงี้ยที่เขาแบบว่าเป็นพวกกลุ่มคอมมิชชั่นอะไรต่างๆใช่ไหมหาลูกค้าแบบทุกวันเลยเหนื่อยมากๆ ช่วงนั้นได้แค่แบบว่าเดือนละไม่ถึงหมื่นมั้งอาจจะ 8-9 พัน มันก็มากพอนะสำหรับนักเรียนที่แบบว่าวาดรูปเป็นงานเสริม แต่ทีนี้แหละ วันหนึ่งผมไม่อยากให้มันเป็นงานเสริมไง จนแบบว่าเรื่องเรียนมันกลายเป็นเรื่องรองไปแล้ว งานเข้าเลยตอนนั้นลืมบอกว่าตอนนั้นนะผม เรียนม.รามนะทีนี้มันเป็นออนไลน์ 100% มันทำให้ผมเนี่ยค่อยๆหมดไฟในการเรียนไม่รู้ว่าเป็นข้ออ้างหรือเปล่า มันทำให้ผมแบบว่าไม่ได้มีจิตใจอยากจะเรียนมากมายอะไรขนาดนั้นเนาะบวกกับที่ผมแบบซิ่วมาบ่อยแล้วอะ ซิ่วมา3ที่แล้วเสียเวลาไปประมาณสัก3ปี เข้าใจปะแล้วพอเราแบบว่าซิ่วบ่อยเพื่อนรุ่นเดียวกันที่จบม.ปลายมาเนี่ยก็แบบเริ่มทำงานมีงานทำแล้วผมก็เลยเครียดเลยทีนี้ ว่าเมื่อไหร่เราจะมีอะไรทำบ้างสักที ก็เลยแบบว่า ขยันมากๆในการ ฝึกวาดรูปลงคอนเทนต์ ทีนี้แหละมันเป็นประเด็นตรงที่ว่าผมจะทำยังไงให้มีคนติดตามผมมากขึ้นไม่ใช่แค่ว่าติดตามเพราะเราเป็นร้านค้ารับวาดรูปร้านหนึ่ง ผมอยากรู้สึกว่าตัวเองมีคุณค่ามากกว่านั้นก็เลยปิดเพจ IG ซะตอนนั้นมีผู้ติดตามอยู่ประมาณ 1,900 2,000 ผมลบเพจนั้นไปเลยไม่แน่ใจว่าลบไหมหรือว่ายังมีอยู่แต่ก็ปิดไปแล้วแหละไม่ได้ไปเล่นอะไรต่อแล้วก็มาวิเคราะห์ตัวเองต่อว่า เราควรทำยังไงว่าให้เพจเรามันมีคุณค่ามีคุณภาพมากขึ้นจนที่คนอยากติดตาม คนชื่นชอบผมก็เลยมา ตอบตัวเองว่าเราควรทำคอนเทนต์ที่มันมีประโยชน์ให้อะไรสักอย่างกับคนดูอาจจะเป็น how to เป็นความรู้อะไรที่มันเกี่ยวกับศิลปะเนาะตามที่ผม ถนัดที่สุดแล้วแหละในชีวิตเพจเก่าอ่ะผมทำตั้งปีกว่าผู้ติดตามก็ได้แค่แบบไม่เกิน 2,000 และทีนี้ผมได้ทางออกหนึ่งก็คือเวลาเราทำคอนเทนต์เราควรพากย์เสียงใส่ตัวตนลงไปในคลิปด้วยคนก็จะได้ยินเสียงการพูดวาจาที่เราใช้ใช่ไหมก็จะรู้จักเรามากขึ้นซึมซับความเป็นตัวเราแล้วก็ติดตามเราในที่สุดและผมเปิดเพจใหม่ขึ้นมาใน IG อ่ะแป๊บเดียวเท่านั้นอ่ะภายในไม่กี่สัปดาห์ยอดผู้ติดตามก็แบบ 2,000 3,000 จนปัจจุบันเนี่ยประมาณ 3 ปีกว่าแล้วผู้ติดตามใน IG ก็ 90,000 กว่าเกือบจะ 100,000 คิดว่าคงจะ 100,000 ได้ในปีนี้เนาะทีนี้ครับงานวาดรูปอ่ะมันก็ไม่ได้มีมาเรื่อยๆมากเหมือนตอนช่วงแรกๆช่วงแรกๆเนี่ยแบบว่า วันหนึ่งผมทำตั้งแบบ 4-5 งาน 6 งาน 7 งาน เยอะมากๆเลยช่วงแรกที่รับวาดรูปมันอาจจะเพราะราคาถูกด้วยมั้งจากวันแรกที่แบบเริ่มต้น50 บาทตอนนี้เริ่มต้น300ซึ่งก็ไม่ได้อัพมาเยอะใช่ไหม แต่ก็งานน้อยแหละ บวกกับผมไม่ค่อยได้โปรโมทแล้วด้วยเพราะว่าผมเริ่มจะโฟกัสในส่วนของงานรีวิวซะมากกว่านี่ เข้าสู่การรับงานรีวิวครับทุกคนว่า รับงานรีวิวได้ยังไงจากเพจรับวาดรูปถูกต้องไหมพอเราเริ่มสร้างตัวตนทำคอนเทนต์ ให้มันมีประโยชน์มีคุณค่าอะไรสักอย่างกับคนดู ทีนี้ผมก็เลยคิดว่าถ้างั้นมันก็สามารถรับงานรีวิวได้อะดิแล้วเราจะรีวิวอะไรผมก็ล็อกเป้าไปเลยว่ามันก็ควรจะเป็นอะไรที่ใกล้ๆคอนเทนต์ของเราก็คือพวกเครื่องเขียนบวกไลฟ์สไตล์นิดหน่อยเท่านั้นเองแรกๆถ้าเราอยากได้งานรีวิว เราก็ต้องทำฟรีก่อนยังไงก็คือหาอะไรก็ได้มารีวิวฟรี อย่างไมค์ตัวนี้เนี่ยที่ผมใช้ก็เป็นไมค์ของ GoCheck เนี่ยเขาไม่ได้เข้าผมหรอกผมก็เอามาโปรโมทให้ฟรี มันก็จะเป็นการสร้างโปรไฟล์สร้างพอร์ตผลงานในส่วนของการรีวิวใช่ไหม เราก็ไม่ต้อง กดดันมากหรอกว่าเมื่อไหร่เอเจนต์จะมาเห็นเราเมื่อไหร่จะมีการตลาดสักคนมาเห็นโพสต์ของเราแล้วก็มาจ้างเราใช่ไหมแค่ทำไปเรื่อยๆก็พองานรีวิวแรกเนี่ยผมรับตอนผู้ติดตามใน TikTok ผมประมาณ 3-4 พันคนมั้ง ตอนนั้นผมรับงานรีวิว800 บาท จำได้เลยงานแรกน่าจะ800รีวิวปากกาวาดรูปอะไรอย่างงี้ทีนี้พอเราเริ่มมีอันแรก มันเป็นแบบว่าเหมือนถ้าเราจุดไฟติดครั้งหนึ่งแล้วอ่ะเหมือนตอนที่ผมวาดรูปใช่ไหมผมจุดไฟติดครั้งแรกมันก็จะมาเรื่อยๆเลยการรีวิวก็เช่นเดียวกันแต่มันไม่ได้มาบ่อยนะเรื่องงานรีวิวอะทุกวันนี้ผมก็เฉลี่ยได้แค่แบบเดือนละ 2-3 งานซึ่งมันก็โอเคนั่นแหละแล้วก็เราควรจะหาจุดเด่นของช่องสักอย่างก็ยังดีเพื่อให้มัน มีสไตล์เป็นของตัวเอง ไอ้สไตล์ของตัวเองเนี่ยแหละที่มันจะทำให้เราแบบว่ามีงานรีวิวเข้ามาครับทุกคนส่วนสไตล์ผมคืออะไรก็ไม่รู้ก็อาจจะเป็นคุณนั่นแหละที่บอกได้และผมอ่ะชอบรับงานรีวิวมากกว่างานวาดนะเว้ยเพราะว่า มันสนุกในการแบบถ่ายตัดต่อทำคอนเทนต์คิดไอเดียมันท้าทายผมมากๆมันก็เลยสนุกอะมั้ง แล้วก็ได้ตังค์เยอะด้วยไงประเด็นแต่ว่ารอเงินนานนะกว่าจะเงินเข้าแบบสมมติงานนึงก็รอ credit term credit term ก็คือแบบเราลงงานไปก่อนแล้วเดี๋ยวตังค์ค่อยได้ประมาณสักเดือนนึงอะไรเงี้ยมากสุดก็45วันแต่ถ้าเป็นงานวาดรูปเนี่ยคือเราได้ตังค์เลยไงทีนี้พอผมเรียนมาจนถึงปี3เทอม2ได้มั้ง อีกครึ่งเทอมก็จบไม่ก็อีกปีหนึ่งผมก็ตัดสินใจเลิกเรียนครับทุกคนม.รามเพราะว่าผมอะอยากโฟกัสงานที่ทำอยู่ไม่ว่าจะเป็นทำคอนเทนต์รีวิวงานรับวาดรูปผมอะชอบเอาอายุตัวเอง เทียบกับอาชีพเทียบกับความฝันของคนอื่นไปด้วยไงมันเลยคิดว่าถ้าผมไม่มุ่งมั่นเริ่มทำตอนนี้อะผมก็จะไม่ทันคนอื่นป่าวะแต่มันคืออะไรที่ผมคิดผิดเพราะว่าเราไม่ควรจะไปเปรียบเทียบความเร็วของตัวเองกับใครทั้งนั้นนะเนาะก็ถือแต่มันก็เป็นอะไรที่โชคดีอะไรที่ผมทำตรงนี้แล้วมันรอดแล้วมันทำได้อยู่นะครับ ช่วงแรกๆใช่ไหมผมก็หลังจากที่ออกมาแล้วผมก็หาเงินได้เฉลี่ยเดือนละประมาณ 30,000 ถึง 50,000 อะไรประมาณนี้ ก็พอใจก็คิดว่าเลี้ยงดูตัวเองได้แล้วอะไรและสิ่งที่ได้เรียนรู้จากการทำฟรีแลนซ์แบบ 100% เลยนะครับตรงนี้ก็คือไม่ว่าจะเป็นรับวาดรูปหรือรับงานรีวิว สิ่งที่เราควรทำควรศึกษานั่นก็คือการวางแผนทำงานให้เป็นระบบจัดตารางเวลา จัดตารางในปฏิทินของเราว่าวันไหนทำอะไรบ้างแล้วก็ย่อยเข้าไปอีกในหนึ่งงานก็มีขั้นตอนย่อยไปอีกปุ๊บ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 เยอะแยะเต็มไปหมดเราควรทำทุกอย่างให้เป็นระบบถ้าเรา ทำอะไรมั่วๆ ไม่มีแบบแผนอะงง ทุกอย่างมันจะงงปนกันไปหมด งานนี้ก็เข้างานนั้นก็มางานนี้ก็ต้องถ่ายทำเดี๋ยวอีกอันนึงมาก็ต้องคิดสคริปต์อีก มันจะงงมาก แล้วก็ทำรายรับรายจ่าย อันนี้ผมทำมาประมาณ 3-4 ปีแล้วแหละ ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากๆ ฝึกวินัยสุดๆ เพราะว่าเราต้องเอาไปเสียภาษียังไงล่ะ ปีแรกที่ผมเสียภาษีผมเสียไป 9,000 ผมงงมากว่าทำไมเสียตั้ง 9,000 อาจจะเป็นเพราะว่าผมกรอกอะไรผิดช่องไม่รู้นะ แต่ล่าสุดของปีนี้เนี่ย ผมจ่ายไปครึ่งปี ผมแบ่งเป็น 2 งวดไง กลางปีกับต้นปี กลางปีที่ผ่านมานี่ไม่เสียอะไรเลยนะ ต้นปีก็คิดว่าน่าจะไม่เสียเพราะว่ายอดไม่ถึงไง
เข้าสปอนได้นะครับ ยอดจะได้ถึง
มาจนถึงตอนนี้เนี่ยผมก็ยังไม่ใช่คนที่โดดเด่นอะไรมากไปกว่าใครนักหรอก ไม่ได้มีผู้ติดตามเป็นหลักล้าน แต่ผมก็คิดว่าวันหนึ่งผมก็จะไปถึงแล้วก็ทำได้นะทุกคน เพราะงั้นถ้าใครกำลังอยู่ในเส้นทางเดียวกันนะครับ แบบกำลังเริ่มต้นทำอะไรแบบนี้ลุยไปพร้อมกันครับทุกคน คุณไม่ได้อยู่คนเดียว เราเป็นเพื่อนกันนะ แล้วก็ขอบคุณมากครับที่ดูคลิปนี้จนจบ ไม่รู้ว่าคลิปนี้มันจะยาวหรือจะสั้นเนาะ เดี๋ยวตัดดูอีกที เพราะงั้นกดติดตาม กดใจ กดแชร์ให้กันด้วยนะครับ บ๊ายบาย